สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้อยู่บนถนนลาดพร้าววังหินนะครับ ซ้ายมือก็จะวิ่งมาจากวัดลาดพร้าวโชคชัยสี่นะครับ ขวามือก็จะวิ่งไปเสนาลาดปลาเค้านะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมากินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะครับ นอกจากก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะฮะร้านนี้ก็ยังมีอาหารเหนือด้วยนะฮะ มีข้าวซอยนะครับ ร้านก็เปิดตั้งแต่เวลา สิบโมงครึ่งถึงสามทุ่มนะครับ เดี๋ยวเราเข้าร้านกันดีกว่านะฮะทุกคนข้างนอกร้อนมากเลย นี่ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะครับ อันนี้ก็คือเมนูของทางร้านนะครับ เมนูของทางร้านก็มีข้าวซอย มีน้ำเงี้ยว มีก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะครับ ข้าวซอยกับน้ำเงี้ยวราคาอยู่ที่ หกสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นข้าวซอยเนื้อราคาก็อยู่ที่ เจ็ดสิบ นะฮะ ถ้า หกสิบ บาทเป็นข้าวซอยไก่นะครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยราคาก็อยู่ที่ ห้าสิบห้า บาท พิเศษ หกสิบห้า นะครับ ครับผมก็สั่งข้าวซอยไก่นะครับ เขาก็เสิร์ฟพร้อมกับเครื่องเคียงนะฮะ หน้าตาดูน่ากินเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ หกสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวซอยเนื้อนะครับ ก็เสิร์ฟพร้อมกับเครื่องเคียงเช่นกันนะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทนะครับ ก็ทานหมดแล้วนะครับ รสชาติก็อร่อยดีนะครับ ข้าวซอยของเขาน้ำซุปก็เข้มข้นมากเลยนะฮะ ทั้งเปรี้ยวทั้งซ่าๆนะครับ ก็สามารถมาทานได้นะครับ ร้านก็อยู่บนถนนลาดพร้าววังหินนะฮะ เลยวัดลาดพร้าวมานิดหน่อยนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม สวัสดีครับ